สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกทุกคนนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Sims สี่ นะคะ และในคลิปนี้พี่ก็มีวิธีมาแก้ เพจซิมนะคะ เวลาที่คือเคยไหมเวลาที่เราแบบสมมติพี่นะเอาเก้าอี้มาวางไว้แบบนี้ก็คือพี่อยากจะให้ซิมได้นั่งในลักษณะท่าทางนี้นะคะ ก็คือแบบ ดูเรียวดูเป็นธรรมชาติหน่อย แต่ปรากฏว่าเหตุที่เกิดขึ้นคือมาดู ก็คือถ้าเราวางไว้แบบเนี้ยซิมเราอะ นั่งไม่ได้อะทุกคนอ่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา มาโลกมานั่งให้ท่านผู้มีเกียรติได้ดูซะหน่อย
Serefi.
นี่ก็คือ ซิมนั่งไม่ได้ทุกคนนี่คือแบบเฮ้ย
Uh, Yafana?
โอเค เมื่อนั่งไม่ได้แบบนี้พี่ก็มีวิธีมาแก้เผ็ดนั่นก็คือวิธีที่จะทำให้ ซิมของเรานะคะนั่งเก้าอี้ได้ตามใจชอบที่เราปรับไว้ให้ก็คือต้องนั่งต้องนั่งได้เท่านั้นนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนเรานำลูกเรามาไว้ตรงนี้ และทุกคนนะคะดูไปพร้อมๆกันตรงนี้เออพี่จะเข้าไปที่โหมด ปรับปรุงแล้วพี่จะเอาเก้าอี้ตัวนี้ออกมาและจากนั้นนะคะให้ทุกๆคนเนี่ยหาแบบโต๊ะอะไรมาสักอย่างอะโต๊ะทานข้าวก็ได้ที่มันแบบเนี่ย แมทเนี่ยเข้าไปได้เนี่ย ปึ๊บเข้าไปใช่ไหม โอเค ได้จากนั้นให้คลิกที่โต๊ะนะคะแล้วก็กดชิปแล้วก็กด อ่าสี่เหลี่ยมเปิดนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้ให้ดูที่หน้าจอแล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะนึกไม่ออกนะคะกดสองตัวนี้ กดชิปนะคะแล้วก็ค่อยกดไอ้วงเล็บปิดตามนะคะเอ้ยวงเล็บเปิดทุกคน ปึงปึงเป็น คือถ้าใครรู้อยู่แล้วก็จะก็จะรู้ว่านี่คือวิธีย่อขยายสิ่งของนะคะก็คือเราจะย่อแล้วก็จะทำให้เล็กลงใหญ่ขึ้น อ่าเล็กลงด้วยวงเล็บเปิดใหญ่ขึ้นด้วยวงเล็บปิดนะคะอ่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูกดชิปนะคะอ่าเราจะเอาให้เล็กแบบเล็กที่สุดเลย อ่าทีนี้ได้เล็กๆแบบนี้แล้วใช่ไหมทีนี้เราก็ขยับมา เดี๋ยวขยับโต๊ะเรามาในตำแหน่งที่แบบเราต้องการจะให้เก้าอี้ไปอยู่นะจุดๆนั้นเออแบบนี้ โอเค อ่ะเหยียบเหยียบหน่อยได้ไหมไม่ได้อ่ะไม่ได้ก็ แล้วแต่ละกัน ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เออแขนจะได้ไม่ติดแบบโต๊ะเกินไปหรือเปล่าอ่ะและทีนี้นะคะทุกคนจะแบบเฮ้ยแล้วเราก็ต้องวางของแบบนี้มันเกะกะอ่ะมันดูไม่สวยนะคะเราก็ทำยังไงก็ได้ให้มันดูสวยใช่ปะ เดี๋ยวพี่จะแบบอืมตรงนี้เป็นโซนแบบว่าโต๊ะทำงานทำงานแต่งหน้าแต่งหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม พี่ก็จะเอาประมาณ เดี๋ยวนะ อ่า ถังขยะแล้วกันนะคะ เพราะว่าแบบโต๊ะทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีแบบขยงขยะบ้างอะไรบ้างแบบนี้เนาะ เออ นี่ อันนี้ก็ใหญ่เวอร์เนาะ อ่า พี่ก็จะเอาขยะมาปิดๆ เออ ดูเนียนมาก โอเค เดี๋ยวเราก็จะให้ซิมมานั่งลองดูนะคะทุกคน มาเร็วลูกสาวแม่มานั่งให้ทุกคนได้ดูว่ามันนั่งได้จริงหรือเปล่า การทำบั๊กของเรานั้น ก็คือเราอยากให้ซิมนั่งในตำแหน่งนี้ไงคะทุกคน นั่นไง เป็นยังไง เออ นั่งได้แบบ อืม แต่งหน้ากรุบๆอะไรยังไงนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งก่อนลูก
Bomzoy Felinas. <laughs>
นางเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากนะคะ เพราะพี่ตั้งปณิธานให้นางเป็นแบบว่าคนขยันขันแข็งนะ เออ นี่อ่านหนังสือไปบักไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน และสำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ก็คงจะต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และนี่ก็คือวิธีบักเก้าอี้นะคะ แบบว่านั่งตรงไหนก็ได้ มุมไหนก็ได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดนะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อไปนี้ เหตุที่ว่าวางเก้าอี้แล้วซิมก็นั่งไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย จะไม่มีอีกต่อไปค่ะทุกคน โอเคค่ะ ขอให้สนุกกับการเล่น The Sims สี่ นะคะ บ๊ายบาย